แต้มที่10
10โอ้ย นี่ดิพูดเร็ว นี่ครับ
สปา
ดูว่า ฮึบฮึบฮึบคือสลอยอยู่สิบานนี่นั่น
เอ้า
โอ้น่ะพวกวออยู่
ไม่อยากหัวเด้อ
เนี่ย โอ้โหอยู่ ปากอยู่นี่แล้วนี่เลยบ้า เฮ้ยมันดิ้นต้องหันนี่
มาทางนั้นโอ้โหตัวสวยเลยป่ะ อุ้ยตัวนี้ถึกปลา ถึกปลาแล้ว
คือบ่
แม่น
หลังสามโดนแล้วครับผมนี่เห็นบ่
วันนี้สิแข่งกันเด้อ
แมนขั้วมีตัวนี้นี่นี่เห็นบ่ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีซี่และพี่น้องสู่คนครับพี่น้องในประเทศและต่างประเทศพี่น้องป๋าตุ้ยพาลุยครับ ทางครับผมมาลุยทาง <laughs> ใส่เบ็ดครับผมเอาใส่เบ็ดแต่เสาเลยครับ
รถตกลมแล้วนะ
นี่ครับไปว่าใดบืนว่าใดแล้วครับผม <laughs> ครับแต่เสาครึ่มฟ้าครึ่มฝนครึ่มมือนี่ ฝนตกแต่เมื่อคืนครับ ลองเมืองใส่เบ็ดครับยี่ขินโม่ครับผม แต่ว่าเป็นธงหน้าตีนบานนะครับเด้อ บ่ได้มายามเพิ่นดูนะครับหน้าตีนบานครับเป็นยังไง
หมู่บ้านได้อยู่
นี่ครับนี่หมู่บ้าน อ่ะลุยเลยครับ
อันแขม ตีนบ้านเลยจ้ะ แต่บ่มีคนมาใส่แต่มันคือหกจ้ะ
บ่แล้ว โอ้โห
ปลาหลายไปจ้ะ หกหกแนว ได้อยู่
เสียบลงไปยังสิเนาะ ให้ขา
น้ำขุ่นๆล่ะปลาหลาย
ให้ขาข้าง
หรือน้ำขี้ตมไหลลงมาบ่
คือ <laughs> ว่าน้ำขี้ตมบ่
เออมีเบิดละปลา
เนาะจี เอา ลุยเลยครับ ตุ่มบ่ตุ่มผมบ่จักละ ไปก่อนครับผม
เฮ็ดใหม่บ่
แมนเบ็ดไหมครับผม
ออกงานดีดี
มวย คักเลยครับเบ็ดชุดนี้ ยอด เบ็ดเบอร์ 7นะครับเนาะตัวนี้
ชิโนเบอร์7
เบอร์7ครับ เรียบร้อยครับผม
เขากำลังเริ่มกลมเนาะ
เห็นแล้ว ต่อขึ้นมาเนี่ยครับผมใส่นี่แหละ จับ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 นะครับ ชึบ เหมือนเดิมครับผม ลงหอดเอวคือเก้าครับ น้ำแดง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  นะ เดี๋ยวมาดูผู้ใหญ่น้องกันนะครับเนาะกินข้าวเช้าแล้วนี่ละจะพาพยายามครับ ครับบรรยากาศ ฟ้าครึ้มฝนแล้วครับเนี่ย ไปครับผมกินข้าวเช้าแล้วพยายามเบ็ดครับ มื้อนี้ถิ่มไว้ชั่วโมงหนึ่งลองเบิ่ง มันเปียกขึ้นหลุดดีแท้ยังไงเยอะ นี่ครับต้นจามจุรีไงครับผม แต่ผมมีหน่อยไปนี่ต้นจามจุรีต้นนี้
บ่
เบิ่ง
ขนาดปลาตุ้ยยังเฒ่าติ
เมื่อยพอท่านเฒ่า
<laughs> ต้นนี่สิเฒ่าปานใด
พอท่านเฒ่าดอกอายุหลายซื่อๆครับผม <laughs> ไปลุ้นเพชรน้ำกันครับ ขอโน้ห้องวันไปเถอะครับผม
ทาง ยายางแห้งพุ่นน่ะขี้ตม
เอายางแห้งนี่ก็ยางไปธรรมดาเนี่ยเนาะก็ลมบูมเยอะๆเฮ็ดจังได๋
ค่อยยองไป
เฮ้ยไปลุ้นครับนี่หลังแรกเขาเป็นไงหลังแรกเขานี่
โกงบ่
บ่
นี่
เอา
ก่อนบ่
ตีอยู่เห็นอยู่แต่ว่าบ่ขืนครับผม โอ้ย เป็นคือบ่ขืนมันค่าข้อซะวะ เปลี่ยนเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยได้ มันหมาเด้อ หมายหน้าตีนบ้านนี่ฮะ สิงไหน มันตัวใหญ่บ่เอาตัวน้อยลองเบิ่งบ้านนี่ กินบ่ได้บ่ นะครับห้อยกัดครับผมเห็นบ่ ตัวใหญ่พุ่นบ่ฮะ ปลาตัวน้อยบ่ เอา เปลี่ยนใหม่เบิ่ง เอาบ้านนี่
ตัวคนใส่ก็บ่อยากได้ตัวน้อยเนาะ ปลา
แหมทางนี้บ่ร้อนครับผมอ่ะรุ่นครับผม หลังสามโดนแล้วครับผมนี่เห็นบ่
วันนี้สิแข่งกันเด้อ
แมนขั้วมีตัวนี้นี่นี่นี่เห็นบ่งามๆเลย อุ้ยฟังนี่บ่ได้ใส่เนาะ ใส่ฟังเดียว
เดี๋ยว ป๋าตุ้ยกับตากล้องไผสิหมานกว่ากันรอบบ่ายเด้อตากล้องค่อยมา
ตัวงามครับผม ปลาช่วงนี้มีตัวอ้วนนี่ครับ ช่วงนี้ อาหารมันสมบูรณ์ พูน ขืนเลย
ป้าจะใส่ไปหันอยู่บ่
บ่
อุ้ยจะเสียดายนั่น
มองได้อ่ะ บ่ได้ใส่
แกน่ะ
มีป่าเนาะบ่ได้เอาใส่หม้องนี้
เสียดายเด้บาด
เสียดายเว้ย
เอายามมึงซะก่อน แต่ว่าปลาบ่อน เบิ่ง
เอาใส่ไปอยู่หลังนึงเนาะ
ประเดิมเนี่ย
อย่างนี้เนาะหลังนี้เนาะ
น่ะ ถือบ่น่ะคือกลมๆ
บ่ ดีกันเลย เอาใส่อยู่ได้หลังนึงมาที่นี่ ยามไม่ยามอย่าลืมเด้อ
ครั้งที่3เนาะตัวนี้เนาะ
หลังสาม
แก
ลองมึง น้ำหาปลาคนไง หลังอยู่ตรงนี้ครับผมหลังนี่
เป็นกลุ่มๆ
ผมเงยที่หุ้ย
ไปเร็ว
กินอยู่ มันดินเจ้าหัน
แก่
ครัวรถ
จะลงล่างบ่
ฮะ แมนแมนแมน
ลงให้ผิด
หลังคือกลมคือกลมจุดจัง อยู่บ่ครับ
อยู่กับให้มันป่าเด้อ
งูบ่ที โอ้ยไปแล้วครับผม
โอ้ อย่างที่สิหลุดไว้แท้
จังหวะ ขนาดเปลี่ยนเวลาได้นี่ เปลี่ยนเวลาเยี่ยมเลยครับผม มันหลุดเหรอ เอาหลังหนักก็โก้ง
บอก
นี่พี่หลังต่อไปนี่ นี่หลังนี่บ่นี่นี่หลังนี่นี่นี่หลังนี่ก็แม่นนี่นี่
อุ้ยตัวนี้ถึกปลา ถึกปลาแล้ว
คือบ่
แม่น
ห่วย สร้างว่าที่เดี๋ยวใส่นี่ก่อน
หมุนจุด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 อยู่ หมุนเลยหมุนจุดจุดอยู่
สวยอีกแล้วครับผม ท้องไข่อ่องรองครับคุณน่ะให้กินเต็มที่เลยผมน่ะ
เต็มสอง
สองครับอุ้ยกืนเลยครับผมโมมลึดเลย
รุด
โมมโมมโมม
มีอาการกระไรหลังเลยเนาะเพิ่งยามด้วยนี่
ทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งยังวะ
เพิ่งยามมาบ่หอด10หลังอยู่ บ่สิยามปะโถ เดี๋ยวเล่นเบิ่งปลาตุ๋ยกับตากล่องให้สิหมาน
สองนะครับผม เสียบเงี้ยไว้
ปลาหลังนี่ก็โค้ง นี่บ่วะ เขาเริ่มกลมแล้วเด้อจ้ะ นี่
อยู่บ่หลังนี่
จังหวะบ่ได้
อยู่ก็บ่ดิ้นดิ้นก็บ่อยู่ติ
กึก
บ่อยู่ครับผม มันยุ่มดินแล้วป่านี่หลังหนาคือเป็นดินดินครับผมนี่นี่ แม่นบ่งูบ่ หลังก็หนาก็นี่แม่นี่นี่นี่
เอาเรียกว่า
เห็นมันดิ้นลงหันนี่
นั่นโอ้โหตัวสวยเลยป่ะ
นี่ งามเลย สามแล้วครับผม
น่ะ
โอ้ยโอ้ยกินมินครับนี่
อีกไหนเดียวประมาณซากว่านี้
แต่พ่อเพิ่นมักหลุดดอก โอ้ยตัวซ้ำนี่งามครับผมปลา ตัวนี้ก็ตีอยู่หลังนี่ ก็จำเป็นต้องถิ่มไป2 ชั่วโมงตัวนี้ ซึ่งมันเนี่ยก็กินในตัวนี้ ทดลองมันครับผม
โมงเดียวก็เสียวได้ กินเร็ว
<laughs> นะเดี๋ยวไปครับมองเก้านี่ละ ตอนแรกว่าสมมติมีป่านำเงินตื่นนี่ครับมองนี่ มันมักอยู่น้ำสีตัวนี้ นี่มันเด็กคือโป้งเหรอ
ใช่
นี่ อยู่บ่ทันละครับผมนี่
ปลาล่ะ
ปลาเลยดิคือยังแต่เบ็ดดิ
ถามหาปลา
โอ้โหอยู่ ปลาก็อยู่นี่แล้วนี่เลยปลา ไปถามหาเห็นยัง
ตื่นเต้น
นี่
โอ้โห
นี่แหละปลานี่แหละปลา ฮะสูงมากพี่เห็นปะเสียบเกเรเลย
คมความคม สีเหลืองโอ้
เดี๋ยว
สดๆทุกตัวเลย
สดหนูมายามเร็วเนาะ นะ ขึ้นมาไหม
ขอ10 แต้มเด้อเขาก็ยามได้ประมาณ10 กว่าหลัง
หาเลย เอาอยู่ตัวนี้ ยามเร็วก็ดีเนี่ยอย่างนึงครับผมจำบ่รูดครับผม
มันมีมือกล่องสมายามอีก2 รอบพุ่นบ่
<laughs> ถ้ามันสูงมันหมานเขาว่าได้ไม่ยามนี่ยังไม่ได้เห็นอยู่ดิ
<laughs> ตัวสิคำ แม่
แกกแสกครับผม
ทางไหนคือบ่เห็นเบ็ด
ข้างหน้ากุ้งครับผมขวามือเฮา
โอ้ย
อยู่ตอนละ
ไม่ได้แล้ว ต้องอยู่แล้ว
คือบ่จริง อยู่คือบ่จริงจริงคือบ่อยู่จริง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 
อันนั้นติ้งติ้งติ้ง
จริงเด้อจริงจริงเห็นมา
โอ้ย
จริงครับผมจริงจริง
เอาดีๆเอาดีๆ โอ้ บางตัวมันก็กินมันด้วย
เนี่ย โมมินกับผมตัวนี้เกินลิบเลยปูน หลังเพียงที่หลังนี่ บ่เอาเว้ย
เขียดเขาก็เขา
เอา ปูนปาดลึกแห้งตัวนี้
แต้มหามาแล้ว
เว้ย <laughs> ฮะ เตรียม ยุ่มนำไปดูเรื่องติดตาย ติดตุยละ อุ้ยกัดนี่ หาแล้วครับผมตรงงามเลย
โอ้
นี่ต่อท้ายตัว
คือนั่นเชียงเสร็จได้แบบ
<laughs>
มือกองสิมาผู้เดียว
ส่วนผมสิไปเฮ็ดงานแหละครับผมยามเที่ยวเนี่ยก็ไปเฮ็ดงานครับ
เวลาหน่อย
เวลาหน่อย ใส่เวลาเป็นประโยชน์ครับผมหาอยากหากินนี่สิละครับ ถุงทา ลงตำโพดตัวนี้ ตำได้เพิ่นขึ้นคอเขาได้เพิ่นนี่
หันหลังมา
หันหลังมานี่เสียงปลาดิ่งครับผม เห็นแล้วบ่ โอ้โหเฮ้ยอยู่บ่ทันละ นี่
ไปแล้วหัน
ต้องหันนี่
โอ้โหคือกินดุแต่
นี่ จังหวะอยู่บ่ทันละ
จับจับ อยู่
บ่อยู่กับผม รอนแก้แทรกเอา เสียบไงแล้วหันนี่
นี่อยู่หันเอาอยู่หลังหัน
ครับ เอาไม้เบิ้งเอาไม้เบิ้ง
ไปเลย เขาเสียน
เอา เจ้าจงพลาดเลยจังเทื่อ เอา
เห็นไหมเห็นไหม้
โอ เอามาเอา ไม่หลอนไม่เอาแล้วนี่ อันนี้ก็ไม่หลอนครับผม อุ้ยหลังหาโดนตัวครับเอา
ใช่
คือสลอยอยู่สิบาทนี่นั่น
เอา
โอ้น่ะพวกวออยู่
ไม่อยากหัวเลย
อุ้ย
อุ้ยตัวสวยเลย
นี่นี่ โอ้ตัวงามครับผม หัวสวยมินลิ้นเลย
หกหกหก
ง่วย
ผู้รับน้ำคนก็นับนับ
ทึบ หกแล้วครับผม
อีขึ้น
เอาไม่ให้
ละลายอยู่ดีเลย
หลังเก้าอีกเหรอ มันกินอีกเหรอ ขนาดทั้งเว่ากันอยู่ในป่ายังกินกับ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 อยู่ โอ้โหดเลยเว้ย <laughs> จะโหดไปไหนเนี่ย
กลับไปเบิ่งดูบ่
บ่เดี๋ยวจัง
ข้าง ข้างเพิ่น
หามลืมเลยเด้อ
บอกตากล้องไว้พร้อม
อันนี้กระโดดครับผมแม่นบ่ เฮ้ยเหรอ
ยิงบ่สั่น เห็นกับตา
อยู่บ่ ฮึบฮึบฮึบอุ้ยตัวงามเลยครับผม นี่
เกียบนิดเดียว
หลังหนาคือเป็นดิน
ไป
หลังตัวหนาวนี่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 
ตายมือมา
แม่น ต่อกันไปนี่
อันที่เจ็ด เจ็ด
แม่นบ่
เดี๋ยวส่งมือกล่องไปก่อนบ่
ยังเบิ่งยังเบิ่งส่งมากล่องนี่เบิ่งก่อน แม่นบ่นี่ต่อไปเฮานี่ล่ะนี่
สายมือเนาะ
แม่นนั่นละหลังนั่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่างสีหัว ใจเย็น
แม่นบ่
เรียบร้อย
รู้ดิบ่
บ่ ย่างเขียดขึ้นมาข้างเทิงน่ะ
อุ้ย
เอา
มันดิ้นตัวไหนทั้งหันเนี่ย
จังหวะ ข้างไหนอีก
มันหลังหนาวอีกบ่ เฮ้ย ไม่ดิ้นไป ปาดพุ่นนะครับ สวยเลย เออ ยังมากัดเจ้าห
อันที่แปดแล้วเนี่ยเนาะ
แม่น โอ้คือคมเลย
ไปไว้แสดงว่าถือตัวคุณ ถือแต่ใส่ที่แหลกอ่ะ
โอ้ยงามครับผม คือมันดิ้นอยู่เท่าหันวะ
แปดแล้ว ลูกน้องเป็ดก็เป็นได้
แม่นบ่
แปดแล้ว
เฮ้ยดีใจครับผม
ไปอีกก่อน ไปก่อนป๋าตุ้ยก่อนอ๋อ เบิ่งห่างงาง
โอ้ ยินตามนี่มันได้ยินเสียงอยู่ไปดิ้นอยู่เสียวอ่ะ
ดินนอกเบ็ด
แม่นบ่ โค้งนะครับเด้อ นี่ อยู่บ่ทันละครับ แต่ว่าทางโค้งโค้ง มีอาการ นี่
หลังนี่ก็
นี่ดิผู้นี่ นี่ครับ นู่นน่ะ ซูรูเลย
สุดยอด ยามบ่ปะ
หมดเท่านั้น
เก่าแล้วรอบแรก แล้วมันก็ดิ้นได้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 ดีเลย
จะไปเหยียบ
งานหอดเที่ยงเด้
ปวดหยากกินลึก สบายใจได้กินลึกแนวนี้ สอดครับผม บ่ออก ปึ๊บ อุ้ย เฮียสิหมดอยู่เฮียก็ได้ <laughs> เพียง
พยายามอีกบ่ล่ะ สองรอบพุ่น
ยามคือเก่านั่นละ สุดมือครับผมขออนุญาตปลดกันครับตัวนี้ ไปครับผมแต้มที่
เก่า
เก้านะครับเนาะปะโต้ เคยปล่อยจังเทียเนี่ย เก่าแล้วครับ เฮียไป
ไม้กกเป็นปลาใหญ่ <laughs> บรรยากาศ หยังกันแท้ยังพอดีมีตก
ตกแล้ว
เอาปลาปลาปลาที่พุ่น
โอ้ยปลาขึ้นปลาขึ้นข้างล่าง
เร็วเร็ว เดี๋ยวมือกล่องไปก่อน ตื่นเต้น ข้ากันยัง ปลา น้องนาก็บ่มีกลุ่มบ่พุ่น นี่เกียดที่เพิ่งเลย
หน่อยตัวนี้ครับผมลุ้นกันครับลุ้นใส่ครับผม ตัวงามเลยครับ สวยเลยป่า
แบบที่10
10โอ้ย
ป๋าเอ้ย
ทำลายสถิติแล้วครับผม
หลังนี่กินซื่อๆ
เหลืออีกสองหลังครับสุดแล้วหมดละ สองหลังสุดท้ายแล้วครับข้างหน้าเฮ้า
ข่อยว่ามันเป็นโค้งๆอยู่ขวามือนี่
เห็นบ่
เดี๋ยวเด้อ
สองหลังสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เป็นโค้งๆอีหลีป๋า หลังนี่กินบ่ อาจจะหลุดบ่ตัวนี้ บ่เห็นดิ้น
หลุดแล้วกันไป ไปแล้วบ่เห็นหน้ากันซ้ำ หลุดครับผม รอรอบใหม่พุ่นละครับ
ถือปะ อ้าว ตายดิ นี่นะครับ หลุดบ่
หลุดครับผม หลังนี่ก็ได้
โอ้ เสียดายเด้อ
เรียบร้อยแล้วครับผม รอบแรกเฮา ผลงานเฮามา 10 แต้มครับผม รอบแรก หมานครับ รอลุ้นอีกรอบต่อไปครับผม มือกล้องก็จะมาเองที่นี่ ส่วนผมจะไปเฮ็ดงานแล้วครับ
อาจจะสองรอบ
ส่วนผมจะไปเฮ็ดงานแล้วครับ
เอา มือกล้องมาลุ้น EP 2 ซะ
EP 2 นะครับเนาะ มาลุ้น EP 2 ครับผม นี่ครับ ที่แรกเฮา งามครับผม ปลานะ
รอบแรกเนาะ ถิ่มไว้ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
แม่น ชั่วโมงเดียว
นี่ มื้อเช้าฝนก็ตกซ้ำ
ได้ผลครับผม นี่ฝนกำลังมาอีก ได้ผล ไป เราดู EP 2 ครับผม รอมือกล้องที่นี่ครับผม
โอเคจ้า ไผสิชนะ ให้กำลังใจได้เด้อจ้า